โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับแหมถ้าคุณสังเกตตรงตัวละครดีๆแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่ามานาผม815แต่พลังชีวิต 11,016 นะครับเนื่องจากออกแคปซูลแม่งโคตรเยอะนะฮะแล้วก็ กันเวท48ไม่รู้มีไว้ทำไมความเร็วการโจมตี 2.02 วิ่ง 534 โจมตีกายภาพ 602 กันกายภาพ 1013 นะฮะ 11,016 พลังชีวิตนี้ก็ฟื้นฟูทุก 1% ก็คือฟื้นฟูทุกๆ 101 นั่นเอง ประมาณ 110 อะนะครับเราก็มาทดสอบกันว่าเราจะถึกขนาดไหนนะก็รอเพื่อนผมเกิดก่อน นะฮะ น่าจะซื้อของบ้านเพื่อนได้เนี่ยเซ็งเบย รีบเอ็นก่อน มาครับมาครับมาสู้กันนะมาเลยฮะมาเลย จบเอ็นกันเลยเอ็นมา ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจอคลิปหน้าฮะ บานแจ้ ว้าว The ends.